สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 26 มีนาคมพระธรรม ลูกาบทที่ 3 ยอห์นผู้ให้บัพติศมาเป็นผู้เตรียมทางให้กับพระเยซูแน่นอน ตอนนี้ได้เขียนเรื่องราวต่างๆ และบอกกำหนดชัดเจนว่าถึงช่วงเวลาต่างๆ เพราะว่าผู้ปกครองในสมัยนั้น เช่นในรัชกาลแห่งทิเบริอัสซีซาร์ปอนติอัสปิลาตเป็นผู้บริหารแคว้นยูดาห์ดังนั้นเราจึงรู้วันเวลาค่อนข้างแม่นยำว่าเป็นช่วงไหนที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงดำเนินอยู่บนโลกนี้ ยอห์นผู้ให้บัพติศมานั้นเป็นอย่างไรบ้างและสิ่งที่เขาทำเขาได้ประกาศอย่างชัดเจนซึ่งอ้างจากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 52 ข้อที่ 10 ซึ่งวันนี้ขออ่านกลอนอีกสักครั้งหนึ่งมีผู้ตะโกนก้องถิ่นกันดารว่าจงเตรียมทางไว้รับเสด็จพระเป็นเจ้าจงทำทางให้ตรงเพื่อพระองค์เสด็จจงถมที่ลุ่มทุกแห่งหนให้เต็มปราบเนินเขาและภูเขาทุกแห่งให้ราบถนนไหนคดเคี้ยวต้องพาทำให้ตรงไปทางขรุขระก็ต้องปราบให้เรียบและทุกคนจะเห็นว่าพระเจ้าทรงช่วยพวกเขาให้รอดได้อย่างไรนี่คือคำที่ยอห์นเตรียมทางให้กับพระเยซูขอให้เราเตรียมทางของพระองค์ให้กับผู้คนที่อยู่รอบเรานั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ